อี พี นี้ผมจะมาพูดเรื่องหมอดูที่เขามีวิชาในด้านมืดครับผม วิชาในด้านมืดนี้คือยังไง สมมุติว่าคุณรักไม่ปังครับ คุณก็บอกว่าเออหมอดูช่วยดูดวงให้หน่อย เนี่ยเราอ่ะแบบรักไม่ปังเลยอ่ะ เราอยากให้คุณช่วยดูให้หน่อยว่าเราต้องทำยังไงให้รักเราปัง เขาก็ทำให้รักเราปังครับ เรากลับบ้านไปเราหลั่นล้านะครับ สามี ภรรยาเรากลับบ้านครับ แฟนเรากลับบ้านครับ ทุกอย่างราบรื่น happy ending ครับ เอ๊ะทำไมเจ็ดวันหน้าแฟนเรามันดูดำๆวะ เอ้าหนึ่งเดือนแล้วเราก็ดูดำด้วย แฟนก็ดำไปด้วย คราวนี้เริ่มมีงานเรื่องอื่นงอกขึ้นมาครับ คราวนี้เริ่มซวยเรื่องงานครับ ไม่รู้อะไรมันติดติดขัดขัดเอาแล้ว หมอดูคนเนี้ยเขาแม่น แฟนเรายังกลับมาเลย กลับไปดูกับเขาอีกครับ คราวนี้เสียค่าครู เราไปดูรอบสองแล้ว เริ่มเพิ่มเงินครับ เริ่มเพิ่มเงิน หรืออาจจะไม่เพิ่มครับ แต่เราต้องไปดูกับเขารอบสองครับ หมอครับ อาจารย์ครับ แม่งานมันไม่ดีเลยอ่ะ แฟนกลับมาแล้ว แต่หน้าหมองกันเลยทีนี้ ทั้งคู่เลย ไม่รู้แบบว่า รักกันมากเกินไปเปล่า พากันไปเที่ยวเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปตากแดดตากลมลมทะเลอะไรมากเปล่า หน้ามันหมองหมองงานก็ไม่ค่อยปัง งานก็ไม่เข้าอีกต่างหาก รักปังละงานไม่เข้าละทำไงดี หมอก็บอกมีทางแก้มีทางแก้มามามาเดี๋ยวหมอดูให้ เอาอีกแล้ว คราวนี้ดูทั้งแฟนทั้งเราค่าครูสองเท่าครับผม ดูอ่ะมามามาดูนะจ้าอย่างนั้นอย่างนี้ ดูไปเอางานมาแล้วครับเราก็เฮ้ยทั้ง happy ending ความรักด้วยนะฮะ lucky game lucky love หมอดูคนนี้แม่นมาก ปรากฏว่าเอ้าผ่านไปสามเดือน เอาอีกแล้วครับผม มีเรื่องอื่นเข้ามาอีกแล้วครับ คนที่บ้านนะโดนคุณไสยนะ หาใครช่วยล่ะคะนี้ อาจารย์คนเดิมอีกแล้วครับร่างทรงอาจารย์คนเดิมไปหาเลยฮะหมอดูร่างทรงอาจารย์คนเดิม ปรากฏว่าเอาอีกแล้วครับ คนที่ดูแม่นยำแล้วไม่มาเรียกร้องเรานี่เขาดูจบแล้วนะฮะไม่เกี่ยวกับเขานะครับ อันนี้เราพูดถึงหมอดูอีก part หนึ่งนะครับ ที่ดูแม่นเหมือนกัน แล้วก็ทำเราจุกด้วยฮะแล้วก็น่าจะเป็นนิทานที่เป็นเรื่องจริงของใคร และอาจจะไม่จริงในของใครบางคนก็ได้นะครับอ้าวตายแล้ว ที่บ้านมีคนโดนคุณไสยแฟนโดนคุณไสยเอ้าเราโดนคุณไสย ไปหาอาจารย์คนเดิมครับ Lucky Game Lucky Love แต่ประเด็นคือ เจอคุณไสย คุณไสยมนต์ดำเสน่ห์ยาแฝกหน้ามืดตามัวมาเลยครับทีนี้ทำยังไงครับ ไปแก้กับอาจารย์คนเดิมครับ ถามว่าคราวนี้แก้ได้ไหมครับคำตอบคือ แก้ได้สิครับ เพราะเขาเป็นคนทำไงครับ เอาใครล่ะ เป็นคนที่บ้าน เอามาอีกคนหนึ่งเป็นเราเพราะเราจะต้องดูต่อใช่ไหม อยากรู้เรื่องอื่นไงอ่ะ เศรษฐกิจเป็นยังไงเอ้ยเราอยากได้ยอดขายปังๆอ่ะสมมุตินะค้าขายนะครับ อีกคนโดนคุณไสยฮะอ่ามาเป็นสองคนแล้วคราวนี้มาสามคนครับเพราะอะไรแฟนเริ่มเชื่อแล้วครับเริ่มมีศรัทธาความเชื่อครับ มากันเป็นสามเท่าแล้วครับตอนนี้หมอดูยิ้มแล้ว <laughs> นะฮะ มาเลยเว้ย ถามมาหมอตอบได้หมดอาจารย์ตอบได้หมดว่ามา ใครโดนคุณไสยล่ะ จ่ายไปครับสามเท่าคุณไสยหายไปครับ งานอื่นงอกเข้ามาอีกครับประเด็นมันเป็นอย่างนี้ครับ เราจะต้องเลือกให้ดีๆถ้าเราเริ่มรู้สึกว่า part ที่หนึ่งเราดูแม่นแล้วแล้วเขาจบเลย ให้เราไปทำอะไรง่ายๆให้ข้าวหมาสิ สมมติว่าจ่ายค่าครูคุณหมอเสร็จแล้วอ่ะคุณหมอก็เหมือนเหมือนคุณหมอ จ่ายยาเราเงี้ยเราก็ไปให้ค่ารักษาท่านประมาณนี้ก็คือค่าครูผ่านครูนะครับ เราก็ให้ค่าครูไปแล้วอันนี้จะพูดถึงหมอดูที่มีครูบาอาจารย์นะครับ เขาก็จะบอกว่าไปปล่อยนกปล่อยปลาลูกไปทำบุญลูกไปไหว้พระลูกสวดมนต์ทุกคืนลูกไปนั่งสมาธิลูกไม่ต้องมาหาแล้วนะไปทำอย่างนี้นะรับรองได้ชีวิตเจริญแน่นอนไม่ต้องกลับมาอีกแล้วรับรองได้ที่ดูให้คือเบ็ดเสร็จทุกอย่างแล้วจนกว่าเราจะมีปัญหาเองแล้วก็ไปหาเขาโดยที่มันสายขาวอะครับส่วนสายดำอะครับมันจะมีเรื่องวุ่นวายตามมา แล้วต่อไปอะถ้าเราจะสังเกตดีๆเขาจะให้เราอะ เช่ารักยมจากเขาสิ มีกุมารทองนะเนี่ย เจ้ากรรมนายเวรตามเราเลยอะอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่คนที่เขามีฌานนะครับส่วนใหญ่คนที่เขาฝึกฌานหรือว่าคนที่เขามีของเก่าติดตัวมาหรือคนที่เขาเฉียดเป็นเฉียดตายหรือคนที่เขามีสัมผัสที่หกและรับรู้ในเรื่องของสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นนะครับ เขาจะไม่ยุ่งกับเจ้ากรรมนายเวรของใครนะครับถ้ามันไม่จำเป็นสุดถ้ามันไม่ถึงคอขาดบาดตายเขาจะไม่ยุ่งเรื่องของคุณเลยเพราะฉะนั้นหมอดูที่แม่นๆเขาจะไม่ยุ่งเลยครับถึงเขาเห็นเขาก็จะไม่ยุ่งนะครับแต่ถ้าหมอดูที่ เขาต้องการค่าครูเยอะๆเขาจะบอกเลยว่าเราเนี่ยมัน โคตรหนักอะชีวิตเราอะมันแบกภาระไว้เยอะมากเลยอะเราจะต้องสลัดภาระพวกนี้ออกไปเพราะมันไม่ใช่ภาระศึกษา <laughs> แต่มันเป็นภาระ กิจที่เราจะต้องแก้ไขมันออกไปคุณก็จะต้องเสียเงินให้กับหมอดูเหล่านี้คุณก็จะต้องเสียเงินให้กับร่างทรงเหล่านี้ที่ เขามีวิชาอาคมจริงๆแต่ว่าเขาก็จะหลอกต่างคุณด้วยส่วนคนที่ เป็นหมอดูที่อาจจะดูในสถิติหรือว่าวิชาที่อาจจะมีครูบาอาจารย์แหละแต่ว่าไม่ได้ดูแม่นยำจนถึงขั้นแบบว่าบรมครูหรือว่าคนที่ดูแบบเบ็ดเสร็จทีเดียวเขาก็จะเดาไปเรื่อยๆเคยได้ยินไหมครับหมอดูคู่กับหมอเดาก็จะประมาณ มาดูดวงไหม มาดูดวงดิอย่างเงี้ยครับก็เดินผ่านนะครับก็เห็นเห็นบ้างแล้วก็มีบางท่านที่ที่ว่ามาดูดวงไหมเนี่ยเขามาทักเนี่ยคือบางท่านก็ไม่ได้บอกว่าไม่แม่นนะแม่นนะครับ บางทีเขาเห็นเราดวงตกหรือเขาเห็นเจ้ากรรมนายเวรเราเขาก็เลยแบบ มา แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะเข้าไปหาเขาเองครับถ้าถ้าเขาไม่ได้เป็นสองแบบที่ผมพูดนะครับ เราจะเข้าไปหาเขาเองแบบแรกก็คือมานี่มาแบบที่สองก็คือมนต์ดำนะครับส่วนแบบที่สามที่ผมยกยอดเอาไว้เลยคือมีบรมครูครูบาอาจารย์อย่างแท้จริงนะครับก็คืออันนี้ปฏิเสธไม่ได้ครับที่จะไปดูกับเขาแล้วก็จบเลยสบายใจเลยแล้วก็มีทั้งการปลอบใจที่เราต้องทำจริงๆมีทั้งบอกวิธีแก้ที่ถูกต้องจริงๆมีทั้งบอกว่ามันแก้ไม่ได้จริงๆด้วยเขาจะไม่มาปลอบใจคุณนะครับว่าคนทุกคนเกิดมาต้อง มาชดใช้เวรกรรมครับเขาก็จะบอกเลยแต่เขาจะไม่ยุ่งกับเจ้ากรรมนายเวรเราอันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตนะครับว่าหมอดูที่แม่นยำ มีสองแบบแล้วก็หมอดูหมอเดาอย่างที่เคยว่ากันไว้ตามคำสุภาษิตโบราณว่าอย่าเชื่อหมอดูหมอเดาประมาณนี้นะครับใน อี พี นี้ผมก็อยากจะให้ทุกคนได้มีสตินะครับในเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็อย่าเป็นภาระกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากเกินไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ทั้งโลกเลยนะ เจอวิกฤตเศรษฐกิจนะครับแล้วก็มีทั้งเรื่องราวของสงครามด้วยอะไรด้วยนะครับก็จะฝากเอาไว้ว่ามีสติ รับรองได้คุณไม่ต้องดูหมอดูคุณดูตัวเองครับว่าควรจะพัฒนาในด้านไหนๆ สวัสดีครับ